เอาขวดน้ำออกเลย
ไปบอกตัวได้อยู่บัด
ปู่เยี่ยมพารวย
ก็บอกอยู่เทิงฟ้าพุ่นตัว
ปู่เยี่ยมพารวยมาพบกับแม่บัวแล้วครับวันนี้
มา ได้ตื้มกันอยู่ดิครับ
<laughs>
บอกว่าใส่กระเป๋าเงินไว้กู
แม่บัวฝันแม่นงวดที่แล้วเราก็เจอกับแม่บัวนะครับ แม่บัวฝันว่าถอนงอกสองหัวท่านเพิ่นว่า เว้ยสิว่า26วะแม่บัววะ2662
หัวขึ้นเทิงซะติ
6กับ9ตัวเดียวกันนี่หรือ6 9 2 2ก็ว่ากันอีก
เอาไว้ก็
เขาปังๆเนาะแม่บัวเนาะ
แม่น
เขา92ล่างได้เนี่ยว่าละวะ
บ่ได้จักเทื่อ
เอางวดก้อนแม่นคือได้อยู่36โชว์ลอตเตอรี่อยู่เด้
โอ้ได้แต่พุ่นล่ะ36น่ะ
29ว่าได้
ที่ผ่านมาซื้อบ่ได้
36 บ่ได้
แต่ว่าโค้งสุดท้าย จานตรงเตียงให้ที่92ตัวเดียวล่างว่าซั่นโว้ยถือกันหมดคุ้มตาแหวงตายังถือกันหมด โอ้มันคือให้คักให้แน่แต่จานตรงเตียงว่าเนาะ เอาแนวทางวันนี้แม่บัวลง เว้าสู่ FC แฟนช่องฟังด้วยครับบาด
ถ้าพอต้องใส่ก่อน
ได้เลขนี้
ถ้าท้องใส่ผ้ารวยก่อน <laughs> 598ผ้ารวย
ถ่ายอีก 2ช่องนะครับเด้อ
เดี๋ยวออกมาปล่อยให้เขากล้องคนนะ
ช่องพระอาจารย์ตรงเตียงร้อยว่านแหอยู่
งานเหียเสืออยู่
แต่ว่าเมียพระอาจารย์นำหลายแล้วเด้อแล้วนำตัวไหนจะสิเว้าสู่ฟัง
เอาละเอาเลยครับ
เอาเว้าสู่ฟังดูแม่
สวัสดีท่านผู้ชมแน่
มื้อนั้น หวัดดีจ้าเพื่อนผู้ชม
สวัสดีครับ FC แฟนช่อง
มื้อนั้นแม่บัวไป กับพอท่องสายฟ้ารวยเนาะเพิ่นไปขอน้ำยาเนาะ เพิ่นก็ได้17
ญาดงนาเพิ่นบ่
บ่ล่ะครับยาอยู่นี่แหมบ้านคำเจริญบ้านหยังเป็นนี่แหมครับ
ญานาคีบ่ คำเจริญ
บ้านคำเจริญนาจันนี่แหม
วันดอนจันนี่บ่
ดอนจันนี่
โอ้
ยาอยู่ข้างทางนั่นแหม
เขาเอิ้น
ผมเดี๋ยวเข้าไปที่แรกๆเดี๋ยวคนหลายๆที่ผมไปกลับรถแป๊บเดียวนะกลับขึ้นมาบ่เห็นไผแหม
เขาเอิ้นญาตัว้น่ะ
โอ ยแม่นอยู่เทั้งคู่สองทั้งยา
เพิ่นให้ตัวใดล่ะญาองค์นี่
เงาน่ะเพิ่นได้ตัวใดบุนี่แต่ว่า
735ของยานั่น
เอ้า
735 ก็จังว่าคือเข้ากันแท้สินี่
7 7 7 3 5 พอท้อง
เลขทูปดิ ผมคันสิไปนั่งกับยันเพิ่นว่าให้เนาะ
แล้วจุดธูปมันเนาะ
วันนี้ผมก็เลยเอาธูปไปอธิษฐานเลือกเอาธูปดอกนั้นมาจุดก็735เลยดิ มื้อนั้นยาน่ะ
เขาเอิ้นญาดงเขาเอิ้นดงญา
ดงยาเด้
เขตนั่นเป็นเลขดงญา
735เลยดิ
โอ้เอาโชว์ตัวเลขอย่างน้อย
735กับ17คือกันอีกไหม
เลขดงญาเด้อ
ไปเสี่ยงเซียมซีก็ได้17นี่ไหม
นี่
ซ้ำ 2-3 บาทหลุด
735
อาจารย์ท้องใสเพิ่นก็ได้ตัวนี้แหละ
พุดดอก
1737 35ห่วยว่าได้จบเลขมาก่อนเนาะ
ตัวเดียวกันซ้ำแหม
FC แฟนช่องมาตัวเดียวกันใช่ไหม
มาตัวเดียวกันซ้ำแหม
เอาเว้าต่อ <laughs> เก็บไว้ก่อน พอต่อแม่บัวบาดฮอดใส่แล้วก็เฮ้อ
ฮอดตอนเห็นตัวเลข ผมกำลังถ่ายทำอยู่แหละ ฮ้องผมมาเบิ่งตัวเลข
อยู่นำย่าบ่ ย่าใด
ตอนอาจารย์ทองใสลาวเว้าแล้วแล้ว เห็นเลขแล้วเบิดแล้วเนาะ ลาวกำลังไปนั่นนะ
ไปถ่ายทำ
ไปเว้า ไปเว้า
น้ำอยู่ขอบสาฝั่งน้ำ
พอดีแม่บัวก็ย่างออกมาเนาะ ก็เลย โอ้ ไปเสี่ยงเลขกันนะว่าซั่น ขอโชคนำกันนะ ขอนำย่ากันนะว่าซั่น
เออ
ก็เลยไปอธิษฐานเนาะ
เออ
ก็ขอนำย่า ก็เลยย่างไป เหลียวเห็นขี้ฟ้ารุ่น เห็นขี้ฟ้าอยู่หั่นละ ก้อนบักใหญ่ ก็เลยเดี๋ยว โอ้ เลขสิบ่
ก้อนขี้ฟ้าอะไร เลียนเลียนอยู่หั่นเนาะ
แม่น
ก้อนเมฆไหลแวบๆ อยู่เลย
เหลียวไปบัดนี้เห็น
ห่วงไว้
783
โอ้ อยู่เทิงก้อนขี้ฟ้าพุ่นบ่
แม่น ตัวบักใหญ่เลย ตัวเหลี่ยมยาบๆ พุ่นน่ะ
มีรังสีรัศมีอีก
โอ้ย มีใสปิ้งเลย
เออ
ใสคือแก้วนี่
783 หรือ 738
738
738
ตัวโตดตัวกลับนำแน่
เนี่ยจะผิดเพี้ยนกันอยู่แค่ตัวเดียวนี่นะเลข
แต่ว่าตัวออกมานี่ใสปิ้งคือแก้วเนี่ย
เออ
เห็นอยู่ท้องฟ้า ว่ามันขี้ฟ้าที่เป็นคือแก้วนี่
เออ เออ เป็นคือแก้ว
เล่าออกมาคือแก้วนี่ ตัวหนังสือเพิ่น
ใหญ่น้อยส่ำใดล่ะ ส่ำแขนเฮานี่บ่
โอ้ย ตัวบักใหญ่เลย เหลียวเห็นชัดเจน
ส่ำลำคิงเฮานี่บ่
ท่อแขนพี่แล้ว
ท่อแขน
ใสปิ้ง
เออ เลย เออ
แต่แม่บัวก็เคยได้โชคกับจากเทิงฟ้าอยู่เด้
เออ
จากที่ขี้ฟ้ากับเพิ่นไหลมา เพิ่นให้สามเที่ยแล้วเด้อ เพิ่นให้มาตั้งแต่ 73 มา
เออ
แล้วก็ 53
37
253 สุดนั่นก็ถืกสามตัว
037 แล้วก็ 253
แม่น 73 73 นี่เห็นสาม เห็นสองตัว งวดที่ออก 73 นี่งวดนี้นี่มาอีกนี่
738 ว่าติ
แม่น
โอ้ บ่แม่น 5 เนาะ เป็น 38 เนาะ
บ่มี 5
เออ เอา คันซั่นเขียนเลขตัวนี้เป็นหลักให้ 37 38
แต่ว่า 38 นี่ตัวที่แม่บัวเห็นอยู่ต้นไม้
เออ
อยู่ดงนาเพิ่น
เออ
แต่ว่าเพิ่นให้มาเจ็ดมาตืมใส่ข้างหน้าเลย
738
แม่น
เห็นซ้ำนี่แม่นบ่
แม่นขี้ฟ้า ขี้ฟ้าอีหยังคือเป็นแบบนี้แบบปิ้งปิ้งมานี่
มันเป็นแก้วจังซี่เด้อแม่เด้อ
แม่นแก้วเลย
อันนี้นี่มีคนถ่ายได้หลาย ผมก็เห็นนำเขาเจ้าหลาย เขาเอิ้นว่าดอกบัว ดอกบัวสวรรค์ก็เอิ้นลอยลงมาแต่ทางฟ้าเป็นแก้วเด้ เขาว่าปู่ย่ามันไม่หยังแต่มาเบิ่งมาเบิ่งมันลอยลงมาแล้วลอยลงมาแล้วเพิ่นว่าถ่ายติดโทรศัพท์ออกมา มันมาตั้งแต่พู้นมาแต่ทางสวรรค์น่ะเป็นของเงินดอกไม้เนรมิตมาแต่สวรรค์ ลักษณะสิเป็นแก้วเบิดดอกไม้สวรรค์
ตกมาปีนี้
เออ
ตกมาปีนี้แม่บัวเห็นอยู่เทิงฟ้านี่สามเที่ยเลย นี่เที่ยที่สี่
มานี่เห็นหลายที่สุดบาดเนี่ยหมู่พาไปวัดอันหลวงพ่อนั่นไหม อยู่กลางเมืองอุดรหลวงพ่ออย่างเพิ่นเอิ้นพระอรหันต์กลางเมืองอุดร
จักแล้วบ่รู้เด้อ
วัดโพธิสมภรณ์ไหมหลวงพ่ออย่างเขา
ถามตุ
เออ
จัก
เออวัดท้องใส
ก็ได้
วัดโพธิสมภรณ์หลวงพ่ออย่างน้อเออเพิ่นนั่นตอนนั้นเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ฮอดวันพระนี่ ดอกไม้แก้วสิลงมาเต็มทั้งพญานาคอันผู้ถ่ายได้มาจากกรุงเทพฯอะเนี่ยปู่เยี่ยมไปกับคณะเพิ่นไปถ่ายติดบาทเนี่ยโอ้ยติดแต่เราผู้เดียวล่ะผู้อื่นบ่ติด เอาให้แม่บัวโชว์ตัวเลขให้เบิ่งอย่างน้อยนะโตเดียวแขนๆนะพี่น้องบาทนี่บาทนี่บาทนี่ตามชมตามชม 738 นะครับผม ปู่เยี่ยมก็เลยเขียนตัวเลขออกมาว่า 3738 นะฮะ แล้วก็มีตัวเลขสามตัวอยู่ข้างๆ
อย่าลืมว่าเลข
ลงท้ายด้วย 38 เบิด
เออ 738 538 938 นะครับผม
เลข
แมวก็ยัง 38 อีก
เออ
38 นี่แม่บัวเห็นอยู่ที่แรกเห็น
เลข
อยู่สองตัว
เลขเนรมิตจากท้องฟ้าเด้อ เห็นสองตัวอยู่
ต้นไม้อยู่วัดนาเพิ่น
เออ อยู่วัดนาเพิ่นเนาะ 38 เออ เมียอาจารย์ตรงเตียงจัดหนักไว้แล้วโอ้ งวดก่อนเพิ่นมาหาเพิ่นให้ 38 ได้ตัวเดียว 238 บ่ฮะ
ตัวเด้อ บ่ได้จัดหนักบ่
30 ตัวบ่นาง สามตัว ห่วย ว่าเป็น 30 ตัวคือตะเนียง เอาคลิปสั้นๆ ซ้ำนี่แหละครับผม ปู่เยี่ยมก็ขอบคุณแม่บัวที่มาแชร์ เกี่ยวกับการเห็นให้ฟัง แต่ว่านิมิตฝันบ่ฝันเห็นบ่งวดนี้
บ่
เออ งวดก่อนฝันแม่น
ยังบ่ทันได้ฝันเลย
เอาสองหัวมา สองหัวมาเฮ็ดหยังก็ <laughs> มาลกหงอก
<laughs> เห็นหมู่ อันมาให้ลกหงอกงวดแต่ก่อนนั่นน่ะสองคนหมู่กันนี่ล่ะ ก็เลยตีสอง
26 ก็ตี
เออ สองก็สองคนเนาะ หัวก็เลยตีหก
เออ เพิ่นเสี่ยงปริศนาไว้ 6 กับ 9 เนาะ
จ้ะ
โอ้ เสียดาย เสียดาย แต่ก็ยังได้กันอยู่นั่นล่ะ เมียอาจารย์ตรงเทงก็ได้หลักสี่หุ่นตัว บ่ได้แต่ตัวเนี้ยงล่ะ คันถืกได้ 380,000
คนมั่นใจครับ คนบ่กลับเลข
ซื้อ 29 ล่างตัวเดียว ไปเรียกไปออก 92 โอ้ย เออ อาจารย์ตรงเตียงกันว่า 92 บ่แม่น 29 อาจารย์ตรงเตียง เออ คุ้มเอา 29
นั่น
อะไรพากันได้
ก็ได้โชคกันไป
พี่ซ้ำนั่นล่ะ ปู่เยี่ยมพารวยก็ถือโอกาสอำลาพาจาก กับแม่บัวฝันแม่น เอาแม่บัวนิมิตเห็นนะครับผม เป็นตัวเลขจากเทวดาแล้วครับ ลักษณะจังซี่
ก็เคย
ออกได้บ่ 38 อ่ะ
เคยได้ย้อนหลายเทื่ออยู่เด้ว่าเห็นอยู่
ปู่เยี่ยมเคยทวงเราตั้งแต่ก่อนปีใหม่พุ่นน่ะว่าช่วงปีใหม่จะได้โชคลาภฝันแม่นนะ เงินเข้าเป็นล้านนะ ฝันแม่นอีหลี แต่มันบ่เข้าเป็นล้านทีเนาะ ค้าอย่างไร
ค่านำหาซื้อบ่ได้
เออ สลากกินแบ่งหมด เขาก็เป็นซื้อได้เป็นได้หลายเนาะ
ได้หลายครับ
อ่ะ
บางเทื่อ
นำตัวเลข 738 นะครับ 538 938 3738 ไปเก็บลอตเตอรี่ออกจากแผงได้เลยนะครับผม
มีแต่ตัวเลขนะ
เจอที่ไหนเก็บที่นั่นนะครับผม 3738 บังเอิญถึงรางวัลที่ 1 ก็เอามาซื้อบาตรซื้อเครื่องบริขารขันทำบุญนำมันพ่อทองใสเนี่ย <laughs> เราติดค้างกับภูมิอยู่นี่ เพิ่นว่าสิให้ 17 งวดว่าซั่น เอ้า 17 สิบอกล่างซะบ่ล่ะพ่อ
ก็จังว่านี่แหละครับ
เออ อย่าลืมเด้อ เลขอีกตัวหนึ่ง 17
17 นะครับ
17 17 ตรงๆ ล่างอย่างเดียวว่าซั่น อ่ะ ปู่เยี่ยมพารวย แล้วก็อีกสองช่องนะครับ
สองช่อง ทองใสพารวยกับ 598
598 พารวย ทองใสพารวย อำลาพาจากเท่านี้แหละครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณแม่บัวครับ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับ
ให้แนวทาง
ทุกๆ คน FC แฟนช่อง
พ่อแม่พี่น้องป้องปาย
ลาลาครับ